สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ก็วันนี้อาจจะมาสายนิดหนึ่งนะคะสำหรับการอวยพรในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแต่อย่างไรก็ยังไม่สายค่ะ ก็สำหรับเรานะคะวรุตากับแฟนแล้วก็ครอบครัวของเราปรารถนาให้ทุกๆท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะคะ มีความสุขในช่วง วันคริสต์มาสคิดและหวังสิ่งใดที่เป็นโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นทรงพลันสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพเงินขอให้นอนหลับก็ฝันดีตื่นมาก็สดชื่นเงินทองไหลมาเทมารับกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดไปค่ะ